ดีครับนะผมถ้าผู้ใจวงเนี่ยสอนทำ คลิปลง ยูทูป นั่นเอง อะไรเข้ามาใน ยูทูป นะแล้วก็จะมีนะ นะ เนี่ย ยูทูบ ผมได้สามคลิปนะ นี่ก็จะ ก็ เข้าที่ ยูทูบ แล้วก็กดที่รูปบวกนะ กดที่รูปบวกนะข้างล่างเนี่ยนะ อันที่สามเนี่ยนะรูปบวกอันที่สาม แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วก็กด อันที่ หนึ่งเลยนะ อันที่หนึ่งเลยนะ นี่ กดเลยนะอันที่หนึ่งนะมาอัปโหลดนะ ก็ทำคลิปเลยนะ ก็เอาคลิปนี้มา รอ ไม่ใช่ ต่อสู้ เกมด้วยถังต่อสู้ กัน แล้วก็อะนอกัน อัพโหลดเลยเย้ เย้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  เย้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  ป่ะเอาซับบ่ โอเค
เอาเสียบแม่
เอา
มะนาวก็เสีย